ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอาน้องนุ่งสุขุสุขคนเนาะ กลับมาพ้อกันนะครับ ห่างหายกันไปสองมื้อ หลังจากที่ลงอ่า สูตรสูตรเด่นนะครับ สูตรเด่นให้เบิ่งอ่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ด นะครับ มันสิมาสอบมาสิบหน่วยนะอ่าร้อยข้อหนึ่งกับสิบข้อสาม แล้วก็หลักหมื่นนะครับ มันสิมาสอบมาสิบหน่วยของมันเนาะ ที่นี่มื้อนี้เดี๋ยวเอาเอ่อ เอาสิบหน่วยโดยตรงของมันนะครับ เด่นบนสิบหน่วยนะสูตรมันกันเนี่ยละแสนบวกพันซื่อๆนี่ นะ เริ่มเฮ็ดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่อ่า เดือนหนึ่งปีนี้ละจนฮอดเดือนนี้เดือนยังนี่เดือน เก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพู้นละ นะก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสูตรบ่ได้ยากแสนบวกพันซื่อๆนี่แสนบวกพันนะครับสามบวกสี่เป็นเจ็ด ให้ลดหนึ่งแล้วก็เพิ่มเป็นให้มันเป็นสี่จังหวะนะครับลดอย่าลืมลดเด้สามบวกสี่เป็นเจ็ด เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด เนี่ย ได้หนึ่งอันนี้อันนี้ผมเขียนผิดเด้นี่ได้หนึ่ง หนึ่งมันต้องเป็นศูนย์อ่าศูนย์หนึ่งสองสามเนาะกระสร้างมันมันมันไอ้ผมเขียนผิดแต่มันก็อยู่อยู่ในกรอบของมันอยู่ล่ะสี่บวกสี่เป็นแปดก็ลดก่อน อันนี้มันลดเท่ากับเก้าบวกหนึ่งเป็น อ่า มันจะได้ศูนย์หนึ่งสองสามเนาะ แต่อันนี้กับผมเขียนผิดกระสร้างมันนะเดี๋ยวอย่าไปเข้าใจผิดคิดว่าไปตัวกันอีก <laughs> ยากอีกละอืม อ่ะมาเบิ่งบาทนี่ อ่ะมันก็ได้ อ่าสมมติอันนี้ได้เจ็ดเนาะเขาก็ได้หกเจ็ดแปดเก้าออกที่สามศูนย์เจ็ดหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดถ้าจริงๆได้ศูนย์หนึ่งสองสามนะสามหลักหน่วยนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด ลดก็เป็นเจ็ดนะเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แปดมาหลักหน่วยนะครับ ผมอ่าสูตรนี้ก็คือเข้าสิหาเฉพาะหลักสิบกับหลักหน่วยนะ บ่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ มันจะมาสิบมาหน่วยกระสร้างมันขอให้มันได้ตัวเด่นขึ้นมาก่อนนะแล้วจังเอาไปชนกับสูตรอื่นนะครับ อ่าแปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม สามก็ลดนะครับสองสามสี่ห้าออกสี่สองสอง แปดบวกศูนย์ได้แปดแปดลดก็เข้าเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้เข้าสิบกับหน่วยกระสร้างมันนะเอาหาสิบกับหน่วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สี่บวกสองเท่ากับหก หกก็ลด ห้าหกเจ็ดแปดออกเจ็ดแปดเจ็ดเข้าสิบหน่วย หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งลด ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดสองสองมาที่หลักหน่วย ห้าบวกหนึ่งเป็นหกลดก็เป็นห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดมาหลักสิบ หกบวกสี่ เป็นสิบ ศูนย์ศูนย์เท่ากับลดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เก้าเจ็ดสอง หลักหน่วยนะครับมาเฉพาะสิบกับหน่วยของมัน สองบวกสองเป็นสี่ลดก็เป็นสาม สี่ ห้า หก แปด หก หนึ่ง หกมาที่หลักสิบ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดลดก็เท่ากับหก หก เจ็ด แปด เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ดหลักหน่วยนะมันจะเป็นสิบหน่วยสิบหน่วยของมันมา เจ็ดบวกสามเป็นสิบลดก็เก้าศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดสองห้าหลักสิบ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หก เอ่อห้าบวกหนึ่งเพิ่นว่าห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่ง ลดก็เป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สอง หก หนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง โอ้เก้าบวกศูนย์ เก้าบวกหนึ่งอยู่เลยแล้วเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า ลดก็เป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ออกเจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์มาที่หลักหน่วย ศูนย์บวกหกเท่ากับหกลดก็ห้า หก เจ็ด แปด ออกที่สี่ เจ็ด ห้า อ่า ห้าหลักหน่วยเจ็ดหลักสิบ อ่า หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าลดก็ได้สี่ ห้า หก เจ็ด ออกเก้า สาม ห้า ห้าหลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ เท่ากับศูนย์ ศูนย์เท่ากับลดนะครับเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองออกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หลักหน่วย ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม สามเท่ากับลดนะครับ สองอ่าสอง สาม สี่ ห้าออกสาม เจ็ด สอง สองหลักหน่วยนะครับ งวดนี้ สามบวกหก เท่ากับเก้าเท่ากับลดเป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง มันสิมาสิบมาหน่วยนะครับ มันสิมาหลักสิบหรือหลักหน่วย ไอ้สูตรนี่ ทางเบิดมันสิบแปดงวดยังบ่หลุดนะครับงวดนี้งวดเป็นงวดที่สิบเก้า อ่าพี่น้องก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเพราะว่ามันบ่ได้บวกหลายดอกเอาแค่ แสนบวกพันแล้วเราก็ลดหนึ่งแล้วก็เพิ่มไปให้มันเป็นสี่จังหวะนะครับมันเป็นเลขสี่ตัวมาเฉพาะสิบหน่วย นะหรือว่ามันสิมาหลักร้อย หลักร้อยก็มันบ่มาดอกมันมาสิบหน่วยไหมตั้งแต่เฮ็ดมามันมันมัน มันสิมาสิบหน่วยของมันโดยตรงนะครับ อ่าเดี๋ยวที่นี่ เขียนใส่เขียนใส่กระดาษให้ก่อน อืม เอาสิ สูตรนี้มันได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ นี่ สามบวกหกเท่ากับเก้า ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สิบหน่วยอย่างเดียวเด้แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง อันนี้ก็ แล้วก็เอาเอาเอาตัวนี้มาใส่คือกันเอาสูตรเก้านี่สูตรที่ผมลงให้ก่อนนะครับ สูตรที่ผมลงให้ก่อนนี่ อ่าสำหรับผู้ติดตามอยู่ก่อนก็สิฮู้ดีนะครับ อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้ก็สิบหน่วยคือกัน สิบคอสาม เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนี่ก็ได้อันนี้สิบคอสามเพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง นี่ก็แปดเก้าศูนย์ สูตรที่สาม อ่าแปดเก้าศูนย์ สูตรนี้อ่า ร้อยข้อหนึ่งเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนี่ได้ห้าหกเจ็ดนะครับ สูตรที่สี่ <coughs> ห้าหกเจ็ดเอา สูตรที่สี่นี่สิบหน่วยคือกันเด้ แต่ว่ามันก็มาร้อยบ้างแล้วว่า อ่าร้อยข้อหนึ่งเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนี่ ได้สองมาที่หลักหน่วยเก้าหลักหน่วย เจ็ด มาที่หลักสิบ หกมาที่หลักสิบ หนึ่งหลักสิบ เจ็ด ไปที่หลักร้อยข้างหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่ง กจิมาที่หลักหน่วย ศูนย์หลักหน่วย ห้าหลักหน่วยนะครับ สามหลักสิบ เจ็ด <coughs> หลักสิบ อ่าสองหลักหน่วยวันนี้ได้ห้าหกเจ็ด ก็คือตัวนี้นะครับ ได้ห้าหกเจ็ดกับมาสิบหน่วยคือกันเนี่ยไอ้พวกนี้ก็สิบหน่วยคือกันนี่ สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่ เด่นบนเฉพาะสิบหน่วยนะมาสิบมาหน่วย เดี๋ยวแถมให้อีกสูตรหนึ่งนะครับ เอาไปนี้ลง <coughs> นี่อีกอยู่เด้กูดักท่านได้ลงหายอยู่ เดี๋ยวเอาเอาเอาซ่อนกันไว้นี่มันสิหาย หายดีดีเลยสูตรผม หาบุคคลพ่อ อันนี้กระเด็นบนสิบหน่วยคือกันนะครับ เด่นบนสิบหน่วยแน่ลืมลงสูตรให้แล้วก็ เดี๋ยวหากระดาษก่อน สูตรนี้พันร้อยสูตรแต้มเนาะกระซา แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ร้อยข้อหนึ่ง ยังอีกสูตรหนึ่งอีก ร้อยข้อหนึ่งหน่วยข้อหนึ่งเดี๋ยวเด้อผมหากระดาษอันนี้ผมก่อน รู้สึกว่าจะเป็นหน่วยบน หกห้า อ๋อโอเคเดี๋ยวเขียนเขียนสูตรไว้ก่อน สูตรนี่บ่ หน่วยบนบวกร้อยข้อหนึ่งกับหน่วยข้อสามเด้อหน่วยบนบวกร้อยข้อหนึ่งกับหน่วยข้อสามนะผมจะเขียนเป็นอ่า เป็นเลขสามตัวเลยหน่วยบนคือเจ็ดหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือ เลขหนึ่ง หน่วยข้อสามคือเลขแปดจังสี่นะเดี๋ยวพี่น้องก็จังไปเฮ็ดเบิ่งอันนี้ผมเฮ็ดใส่กระดาษน้อยผมไว้แล้วก็เลยมาเฮ็ดไอ้ วิธีการคิดมันนะเด่นบนสิบหน่วยเนาะ หน่วยบนบวกร้อยข้อหนึ่งบวกหน่วยข้อสาม หน่วยบนงวดนี้มันก็สอง ร้อยข้อหนึ่งคือหก หน่วยข้อสามคือห้านะมันได้สองสามสี่ห้า งวดนี้ ก็คือสูตรนี้นะครับ งวดนี้อ่าสิเริ่มต้นตั้งแต่งวดที่ออกสองเจ็ดสองนะครับสองเจ็ดสองบวกกันแล้วเป็นเท่าไรนี่อันนี้สูตรนี้ก็เพิ่มเหมือนกันได้พี่น้องเอ้ย เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหกกันลดหนึ่งคือกันสูตรผมนี่มันสิมีลด แล้วก็เพิ่มไปให้เป็นเลขสี่ตัวนะครับ เด่นบนเฉพาะสิบหน่วยนะงวดแรก อ่าเขาที่เลขเจ็ดหลักสิบ งวดสองเก้ามาที่หลักหน่วย สอง หลักหน่วย อ่า งวดนี้ห้าหกเจ็ดแปดหก หลักสิบ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ด หลักหน่วย เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าเขาก็ลดนะได้สี่ห้าหกนะครับ ออกเจ็ดสองห้าหามาที่หลักหน่วย อ่า วันนี้ห้าหนึ่งสาม เป็นเก้า เก้าก็ลดแล้วก็เพิ่มอ่า แปดเก้าศูนย์หนึ่งออกสองหกหนึ่ง หลักหน่วย ห้าหลักสิบ อืม ตัวนี้ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สามสี่ห้าหกออกสี่เจ็ดห้า ห้าหลักหน่วย ห้าสองแปดเท่ากับห้าเท่ากับสี่ห้าหกเจ็ดห้าหลักหน่วย อืม ห้าหกเป็นสิบเอ็ดเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งกับหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกสองบวกเก้า เท่ากับสิบสอง สองเท่ากับลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะเป็นหนึ่งสองสามสี่ออกที่สามเจ็ดสอง สองหลักหน่วยนะครับ วันนี้ หน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลขสองหลักร้อยก็คือเลขหก ร้อยครั้งที่สามก็คือเลขห้านะครับ สองหกห้า นะสองหกห้า สองหกห้า เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามได้สามเท่ากับสอง สาม สี่ ห้านะสูตรนี้สิบหน่วยคือกันนะครับโอเค จะได้เขียนอ่าใส่ไว้หม่องเดียวกัน สูตรที่ห้า สอง สาม สี่ ห้า เอาละ หาสูตรแล้ว เออเดี๋ยวมันมีอีกสูตรหนึ่งนะจะ ยังบอกมาให้เบิ่งดอก มันมันสิยาวไปนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสิจับนะครับ อ่าเอาสองสูตรนี้มาไว้นำกันซะ สองสูตรนี้ นะ ก็คือมันชนกันที่เลขห้า ชนกันที่เลขห้าแต่ว่าเราก็บ่เอาแต่เลขห้าเด้ ผมจะเอาไอ้สูตรนี้ ห้าหกเจ็ด แต่ว่าให้ปั้นไปที่เลขห้าก่อนนะครับ จับเป็นเลขหยัง สามตัวบนเด้อ อ่า แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หายไปคร่าวๆไปแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเด่นไหม เด่นแปด แปดเก้าศูนย์อันนี้ก็แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ สิบหน่วยของมันน่ะมันออกมันอาจจะออกเก้าห้าก็ได้อาจจะเป็นห้าเก้า นะ โมเมนต์ศูนย์ห้าอาจจะเป็นห้าศูนย์ นะ เพราะว่ามันสิบหน่วยของมันอันนี้ก็เด่นสิบหน่วยคือกันนะครับห้าหกเจ็ด สองสามสี่ห้านี่ก็ได้มาสิบหน่วยของมันเพราะฉะนั้น อ่าสองสูตรนี้มันชนกันที่เลขห้าเขาก็เด่นไปที่เลขห้า แล้วอันนี้มันแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์กับ แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ด นะหรือว่าพี่น้องบ่เอาห้าหกเจ็ดบ่ห้าหกเจ็ดนี่มันใส่มาโดนนะครับ แล้วมันบ่หลุดนะนะห้าหกเจ็ดนี่แล้วก็มันชนกันที่เลขห้าก็เอาเด่นไว้ก่อนรองก็คือเลขหกกับเลขเจ็ด เพราะว่าเลขเจ็ดนี่มันมาเกือบทุกงวดนะครับตัดทิมบ่ได้เด้เลขเจ็ดนี่แทนที่เอาสามสี่ใส่ นะเพราะว่าเจ็ดสองมันก็หาก็ออกมาหันกับบ่น่าออกอีกหรอกมั้ง ก็เลยจับเป็นนะครับแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะ หรือว่ามันสิมานำกันบ่ <laughs> มานำกันกะ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ อืม อันแถวนี้มานำกันนะแต่ว่าแถวนี้มันก็บ่น่าหลุดนะพี่น้องนะมันก็ยาวคือกัน แต่ละสูตรมันของมันก็ได้มันมันบ่หลุดไหม แต่ว่าเน้นๆกลับไปแถวนี้แหละอ่าเก้าโตนี่แหละ หรือว่าที่เบิ้ลแปดแปดเก้าเก้าไปจั่งซั้นบ่เหรอ เจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าไปจั่งซั้นบ่เพราะมันซ้นกันหลายไหมแปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์ อ่ะนี่ก็แปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดซ้นกันที่เลขห้าไอ้คู่นี่ สิบหน่วยนี่อันนี้ก็สิบหน่วยคือกันมันชนแปดเก้าศูนย์ก็จับแปดเก้าศูนย์มาเบิดสามตัวเลย ห้าหกเจ็ดนี่เป็นสูตร เอ่อหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนี่นะครับ มันได้หาหกเจ็ดมันก็ยังบ่หลุดคือกันนะส่วนมากก็สิบหน่วยคือกัน ร้อยมาร้อยบ้างปลาไปนะไอ้สูตรห้าหกเจ็ดนี่ ก็โอเคนะครับก็เอาตามนี้ นะ เดี๋ยวสิมาเพิ่มมาอีกสูตรหนึ่งอยู่มันมีสูตรอีกสูตรหนึ่งอยู่บ่ทันได้ลงให้ สูตรนี้บ่สูตรนี้มั้ง บ่ทันได้ลงให้ดอก แปดได้แปดเก้าศูนย์คือกันเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ อันนี้ก็บวกสองตัวคือกันล่ะ ได้แปดเก้าศูนย์คือกันแปดเก้าศูนย์หนึ่ง คือกัน สูตรนี้ก็สิบแปดงวดกับแปดเก้าศูนย์หนึ่งคือกันนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สูตรนี้กับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรนี้นี่ร้อยข้อหนึ่งหน่วยข้อหนึ่งซื่อๆนี่ <laughs> เดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับก็ลองไปเฮ็ดก่อนผมก็ได้ ก็เอาตามนี้นะครับไปซื้อเลขบนก็ได้ กลับน้ำแน่ล่ะมันเพราะว่าผมบ่ได้ปักหลักปักหลักที่ อ่าสิบกับหน่วยนะมันอาจจะเป็นออกตัวกลับก็ได้นะครับ นะ อาจจะออกตัวกลับก็ได้ก็ให้กลับนำไปเน้นไปที่เก้าชุดนี่แหละ เก้าชุดคือหลายแท้อาจารย์ห่วยจังหาวิธีตัดเอาเก้าตัวนึงเนาะซื้อเลขเลขตัวเดียวมันก็ ให้มันได้รุ่นสีหลายๆตัวได้ไหมเนาะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวจังใดก็จังว่ากันกลับไปลองเฮ็ดเบิ่งนะแล้วจังเอ่อบ่เข้าใจจังใดจังคอมเมนต์มาถามนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้สวัสดีครับ